สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะ ว้าว เพื่อนๆเห็นไหมคะ น้องแก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊ออกดอกแล้วค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะเพื่อนๆ นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ นี่ออกดอกแล้วค่ะ มีโชคมีลาภเลยนะคะ หามาปลูกดูนะคะเพื่อนๆ ต้นสวยงามมากเลยค่ะ ใบสวยพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆ ลายกระดูกก็สวยนะคะ ใบมันเงาเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊นะคะ น้องเขาจะแตกรากแตกกอแตกพุ่มสวยงามมากเลยนะคะ แตกยอดเก่งค่ะ ด้วยสูตรปุ๋ยน้ำสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามป้าตุ๊ไปดูกันค่ะ ว่าอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊มีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆ มาดูปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมีนี่เลยจ้า น้ำเปล่าค่ะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่า ห้าลิตรนะคะ ตามด้วย นี่เลยค่ะ กะปิค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ ในกะปินะคะ เขาก็จะทำมาจากเคยค่ะ จะมีแคลเซียมสูงนะคะ กับโอเมก้าสามสูงจ้ะ ทำให้รากเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แตกหน่อแตกกอพุ่มสวย แตกยอดเก่งเวอร์มากเลยนะคะ มาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันค่ะ นี่ป้าตุ๊จะใช้กะปิหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ กับน้ำเปล่าห้าลิตรจ้า เดี๋ยวป้าตุ๊จะละลายกะปิกับน้ำอุ่นนะคะ จะได้ละลายง่ายๆนะคะเพื่อนๆ อ่า ละลายกับน้ำอุ่นไปก่อนจ้า คนกะปิให้ละลายนะคะ นี่ใช้น้ำอุ่นนะคะ จะละลายง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆ ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ รับรองนะคะ พืชของเรานะคะ แตกรากแตกกอ แตกยอดแตกหน่อเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊จะนำไปใช้กับน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะ ตีกะปิให้ละลายเลยจ้า ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ นี่มีอย่างเดียวเลยค่ะ กะปิค่ะ กับน้ำเปล่านะคะ กะปิหนึ่งช้อนชา น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะเพื่อนๆ นี่ละลายแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ป้าตุ๊จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะ ไปกันจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำไปรดกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ แตกยอดเก่งมากเลยค่ะ แตกหน่อเก่งมากเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยจ้ะ ใบก็สวยงามนะคะ กระดูกก็สวยงามเลยจ้า ใบหนา ลำต้นแข็งแรงก้านใบก็สมบูรณ์นะคะ รดด้วยสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ กระถางเล็กนะคะ ก็ไม่ต้องเต็มแก้วก็ได้จ้า รับรองค่ะเพื่อนๆ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ จะแตกยอดออกมาอย่างเก่งเลยค่ะ แตกใบก็สวยนะคะ จ้าเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้ของป้าตุ๊นะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นเขาสมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ลำต้นนี่ใหญ่อวบเลยนะคะ ใบก็หนาค่ะ ต้นไม่มีล้มเลยนะคะ สดชื่นเลยล่ะจ้ะ ป้าตุ๊จะใช้สูตรนี้เลยนะคะ ลดลงไปรอบๆกระถางเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานี่ น้องเขาชอบแสงแดดรำไรค่ะ ไม่ได้ชอบแสงแดดจัดนะคะ น้ำก็ควรลดสามวันต่อครั้งค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะเพื่อนๆ ก็เก็บน้องเขาหน่อยนะคะ อย่าให้น้องเขาตากน้ำฝนค่ะ ลายกระดูกนี่ชัดเจนเลยนะคะ น้องเขาออกดอกแล้ว ป้าตุ๊จะขออะไรดีน้อ นี่เลยค่ะ จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ ป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า